อืม
อ้วนบนทุกเลยโอ้โห วันนี้มี
หนาว
ผ้าของผ้าคลองอยู่ในนี้
ปลุกลุก
อ้วนปรุกปุกเลย
อ้วนอ้วนกระดุมตุ่มมอง
ตรุมตุมง อ้วนตรุมตุมง
มันจะลงอีกกี่องศามาดู
เออดีเย็นเย็นนี่สบาย
อุณหภูมิลง
เหมือนกับน้ำลงนะ
อากาศเย็น
น้ำก็ลงอุณหภูมิก็ลงด้วย แบบนี้
ถ้าฝนตกด้วยนี่จะหนาวเลยนะ
อุณหภูมิจะลงไปสามสิบห้าองศา
สามสิบห้า <laughs> ติดลบพอดี
อีทเขาบอกไง
สามจุดห้าแล้วสามสิบห้านี่
สามถึงห้า
โอ้ย สามสิบห้า
จะลงไปสามถึงห้า ที่ได้พูดไปว่าโอ้โหลงไปสามสิบห้าองศา ยุ่งเลย <laughs> ลงสามสิบห้าองศาเนี่ย
ติดลบพอดี
หมดเลยศูนย์พอดีเลย
จะได้
แอบฟังตอนคุยกับเทวดา
เอา
โอ้หวิดวิว
เด็กกับลุงทะเลาะกันในคืนนี้
วิงวิง
วิวหวิดลมโชยพลิ้วมาเพลงเขาอะไรเพลงเขาท่าน
วีวี อืม วีวี ปีที่แล้ว
ปากกาดังนาลีป่ะเพลงนี้
อ่าใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะไม่ใช่ วิหวิดลม
ใช่ปากกาดังนาลีเลย
ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ประกาศดังนาดีเพลงเอ่อ เอ่อ
ลมโชยพลิ้วมา
กระ กระท่อมน้อยในกลาง
เออ
เอาให้
พระนา
ใช่ใช่ใช่
มันแปลงมาวะฮะ
นั่นแหละหนูหนูนึกคำว่ากระท่อม
อันนั้นแหละเอามา
จังหวะเดียวกัน
กระท่อม
จากเพลง
ทำน้อยกลางพนา
เนาะยิงสลุดตุ่มตำตุ่มตำ ตุบตับตุบตับ
ตลุ่มตุ่มมงตลุ่มตุ่มมง
จะเปลืองทำไมให้ยิงให้มันเมื่อย
ตุ่มตุ่มมง อืม
แต่ตอน
เงินมันเหลือ
เงินมันเหลือ
อืม
เงินมันเหลือก็ไปซื้อลูกกระโพกมายิงกัน
แต่สมัยเด็กๆผมก็เนี่ย
เดี๋ยวระเบิดใส่ไหมล่ะ
ต้องไปหาไอ้ตะไลพลุมาเล่นนะ
เออไปไฟวูบวูบวาบ อืม
เออ
มีแบบ
เนี่ย
ต่างๆแบบแมงวี
โอ้แต่ก่อนนี่เล่นกระโพกเนี่ยนะเล่นประทัด
เดี๋ยวนี้มันสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะ
มีหลายแบบ
แต่คราวนี้หยิบประทัด ปุ้งคามือเลยนะ
ครับ
ยุย
คนงง
นิ้วนิ้ว
วิธีวิธีวิธีไม่ให้มันระเบิด
ไม่จับ
ทำไมมือไม่แตกอะ
ที่มือ เราเอา
ใช้ปลายเล็บ
หยิบที่ก้นมัน หยิบที่ก้นมันเนี่ยเอาเล็บนี่จิกก้นมันแล้วก็เอารองบนบนเล็บ
ไม่ร้อนอ่ะ
มันก็จะมันไม่โดนมันไม่โดน
ไม่ แตกปึ้ง
อ๋อถ้า
เด่นเก่ง
มือ
ถ้าใคร
โอ้ยปั้ง
เห็นเขาเล่นกันมือ
กับบนมือ
ถ้าใครกำ
แตกมาเยอะแล้ว
บอกคือไม่รู้วิธี
ไว้เนี่ยมือแตกอ่ะ ครับ
มันก็เจ็บแตก
กำไว้มือแตก
ผมเห็นมือแตกมาเยอะแล้วก็เลยหน้านี้ทีไรเนี่ย
เออ เออ
มือ
ผมเคย
มือมันแตก
ตอนเด็กๆนี่นะมือเบิก
แล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมทำได้อ้าวมันมีทริคมันมีทริค
อืม
ปะ <laughs> แต่สู้กับประทัดยักษ์คงไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวนี้
ตอนเด็กๆกันนึกว่ามันฟู่ไง
อ๋อ
มันไม่ฟู่มันปุ้ง
แต่ก่อนผมเล่นแค่กระเทียมก็ดังแล้วกระเทียมเนี่ยกระเทียมเป็นเม็ดเนี่ยเครื่องลงพื้นแป๊ะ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 
ถือไว้อ้าว โอ้ โห
อะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
อะไรนี่
รถไฟ
ลม
เสียงลมเหรอเนี่ย
เออ
The Possible นะ
โอ้ มีอย่างนี้ด้วยมันเข้ารูเล็กๆเนี่ย
เออช่องไหน นะ
โอ้
โอ้โห เสียงวิวหวีดเสียงหวีดวิว
มันมีรูอะไรให้มันเป่าดังโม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 ง
เออ
เออ
ตลกดี
โอ้โหวันนี้แทบแบบ
เอาลิ้นไปใส่มันก็เป็นแคนนะ
เออใช่เหมือนแคนเลย
นะ
เออมีปิดรูเลยนะ ปิดรูเลยเป็นเพลงเลย
อันนั้นนะ ธนูอะ ไม่ไม่ได้ไม่เห็นธนูเลย
โอ้ทำไมหมอนมันเยอะขึ้น
เออเออ
ไม่หนุนยังไง
ร่ำรวยร่ำรวย
ไว้เวลาตะแคงค่ะ
อ้วนขึ้น
โอ้มีหมอนไว้ตะแคง
ร่ำรวย ร่ำรวย
เอาเพราะท่านทำไมหนุนอย่างนี้
อ้าวก็นอนอย่างนี้แหละ
เออ
สบาย
เขาไว้แค่ตอนตะแคง
มันเดินกันไปงี้ก็ดีแล้ว
โอ
เอ้อไม่รู้อะไร
ดัดแปลง ใจของผิดประเภท
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะคอเคล็ด
เดี๋ยว
ปะโถ
ลำบากไอ้โต
นอนมาทุกคืนไม่เคยยังไง
มันหักคอ เอ้า ทุกคืนพระท่านนอน
มันละ
นอนเตี้ยกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ
นอนอย่างนี้แหละ
อ๋อ
สองเอาเอาสองอันไปให้ก็ทำอย่างนี้นอนไปตั้งไหนแล้ว
ไม่ เอาสองอันมาให้เผื่อ
มันลาดขึ้นไปอย่างนี้มาโถ
ผิดวัตถุประสงค์แล้วไง
อืม
เผื่อจะนอนตะแคง
ไม่ได้
แข่งก็แข่งได้
เออเอา
นั่น
ไม่ถูกวัตถุประสงค์ไง
นอนราบอันนี้มัน มันหักคอเกิน
หักที่ไหนได้ไอ้นั่นจะหามันหักไอ้นี่มันลาดเธอ
โอเคโอเค
โอ้คุณนี่ดูยังไงจะออก
โอเค สะดวกก็โอเคแล้วไม่ว่าอะไร
ตามดวก เอาที่สบายใจบอกงี้
อืม
ภาษาเขา
อย่างนี้ก็เรียกว่า
เอาที่สบายใจ
เออ
ผิดเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ
ไม่
เขาดูพฤติดูเจตนาดูพฤติกรรมจริง
Accident Accident good luck
เออ
อ่าแล้วก็ดูจิตวิญญาณสามอย่างนี้
ผมว่าถูก
ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันตรง
อืม
อ่าเรียบร้อย